สวัสดี ตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้ว มาไวมากจ้า ผลผลิตหายหมดเลย มีจดหมายด้วย ไปเก็บงานก่อน ยังไม่ได้เก็บพวกของเลย คือ เราจะมาโชว์ความโง่เว้ย คือคราวที่แล้วที่เราบอกว่าไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้อะมันรดน้ำมาหลายวันแล้วมันไม่โตอะ คือเพิ่งรู้ว่ามันต้องไม่มีอะไรล้อมเว้ย <laughs> แล้วมันถึงจะโต แล้วคือนึกว่ามันเอาไปล้อมได้ไงเลยแบบตกแต่งเป็นสวนอะไรเงี้ย เอาไปล้อมซะสวยเลยจ้า สรุปมันไม่ขึ้น มันต้องเอาออก รู้สึกแบบโง่มาก คือมันมีให้อ่านนะ แต่ไม่ได้อ่าน แล้วก็หน้าหนาวนี่ พวกไก่พวกวัวมันจะ ขาดความอบอุ่น เราต้องเอาฮีเตอร์ไปวางไว้ให้ เข้าบ้านไปเอาของวางก่อน เรามีม้าแล้วนะ คือ EP ที่แล้วเราลืมว่าตัวเองมีม้า เลยต้องเดินไป คือใช้ม้าไม่ค่อยคล่อง ม้าชื่อโซบะ แมวชื่อมิโซะ คือชื่อน่ากินมาก วันนี้วันเกิดโคบัส เพนนีมานั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้อีกแล้ว คุยแป๊บ เฮลี่ ฉันมาหาเธอ ฉันนำ earth crystal มาให้เธอแล้ว เฮลี่บอกว่า มันหนาวมากเลยนะ ที่จะลุกออกไปจากเตียงน่ะ นอนคุดคู้อยู่ในเตียง จ้า สิ่งที่เราต้องทำทุกวันคือเราต้องมาฟาร์ม hardwood ค่ะ เพื่อบ้านที่ดีของเรา ให้ดูม้า ม้าเหมือนเล่นสเก็ตเลยดูดิ ดูดู เอาไม่เป็นแล้ว จ้า เซ็ง เก็บเงินให้ได้สัก300,000อะไรเงี้ย ขุด ก็อาจจะไปทำบัคที่ทะเลสักเดือนน่ะ <laughs> ทำทั้งเดือนน่ะ จนกว่าจะได้เป็นแสนน่ะ วันนี้เราจะมาสอนบัคที่มีอยู่ในหน้าหนาวกัน คือมันจะอยู่ที่ทะเล แล้วเราต้องไปขุด โดยแบบเราจะสุ่มขุด แล้ว มันจะพอได้ปุ๊บ เราก็ต้องขุดขึ้นไปอ่ะ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดแบบเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราขุดไปเรื่อยๆแล้ว เราขุดไป ที่ไม่ใช่ทางขึ้นไปอ่ะ แต่ขุดทางซ้ายอะไรเงี้ย คือบั๊กมันจะหายไป กลับมาขุดมันจะไม่ได้เหมือนเดิม มันต้องขุดขึ้นไปอย่างเดียวอ่ะ นั่นแหละ ถึงจะได้ของที่เรา เก็บมา ไอ้พวกรูทวินเทอร์อะไร คือนั่งขุดตั้งแต่เช้ายันเกือบเที่ยงคืน น่าจะ พลังงานจะหมด ถ้าไม่ขุดตรงขึ้นไปอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บั๊กมันก็จะหายไป ขุดพอแล้ว ไปตกปลา เฮ้ย ไอตัวนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจะได้ไหม เมื่อคราวที่แล้วนี่นกจากปลาในท่อไปรอบหนึ่งแล้ว พอวันต่อมาเว้ย คือเล่นแล้วไม่ได้อัดลงแคสเกมอย่างเงี้ย ไปตกในเหมืองมา ได้ปลาไหลลาวาจ้า คือแบบ เฮ้ยได้ปลาหมึก อย่างน้อยเราก็ได้ปลาหมึกมาปลอบใจเรา หลังจากตกมาเป็นชาติกว่าๆแล้วก็จะได้ปลาหมึก ลืมให้ของขวัญวันเกิดโคบัสเลยอะดึกและรีบให้ก่อน อ่ะให้นี่แล้วกัน ชอบไหมก็ไม่รู้ อ่ะ มาตกปลาในท่อแก้ตัวแป๊บ ดูดิจะได้อะไรไหม ลืมได้แต่เดิมๆ ขายของก่อนเก็บมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะ เก็บเก็บเก็บ เก็บของ ฝันดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็น EP ที่2แล้วนะคะ ที่ทำขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยค่ะ <laughs>